ครับ สวัสดีครับนะครับ ทุกท่านที่ติดตามช่องสถานีม่วนสตูดิโอทีวี Channel ของผมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการแพ็คสินค้านะครับ แพ็คเครื่องขยายเสียงนะครับ ที่มีน้ำหนักมากนะครับ แพ็คยังไงไม่ให้เครื่องเสียนะครับ มาครับ ผมจะมีวิธีแนะนำนะครับ แพ็คยังไงนะครับ ให้ปลอดภัยนะครับ จากการส่งสินค้าของบริษัทขนส่งนะครับ ครับ ผมจะแนะนำนะครับ ขั้นแรกก็ให้ทุกท่านนะครับ นี่ครับ หากระดาษลังมานะครับ นี่ครับ กระดาษลังแบบนี้นะครับ กระดาษลังแบบนี้นะครับ แล้วก็พับครึ่งนะครับ พับให้มันได้รูปแบบนี้นะครับ นี่ พับให้มันได้หนาๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็สวมลงตรงมุมมันนะครับ ทุกมุมเลยนะครับ นี่ สี่มุมเลยนะครับ สวมลงสี่มุมเลยนะครับ นี่ นี่สวมลงสี่มุมเลยนะครับ นี่สวมลงทั้งสี่มุมเลยครับ พอสวมลงเสร็จนะครับ สวมลงเสร็จก็เราก็หากระดาษมายัดเสริมนะครับ กระดาษลังนะครับ กระดาษลังแข็งๆนะครับ นี่ครับ ยัดเสริมแบบนี้นะครับ นี่ ตรงหูนะครับ นี่ ยัดเสริมไปเลยครับ ตรงมุมตรงขอบนะครับ นี่ครับ ยัดเสริมเข้าไปเลยครับ นี่ แน่นเปี้ยครับ ไม่ให้มันดิ้นได้ครับ นี่ ยัดเสริมไปเลยครับ นี่ โดยเฉพาะตรงหูนี่ครับ เน้นเป็นพิเศษเลยครับ ตรงหูตรงมุมนี้นะครับ เน้นเป็นพิเศษเลยครับเพราะส่วนมากจะเสียตรงหัวตรงมุมอย่างนี้นะครับ นี่เราเน้นตรงหัวมุมมันนะครับ นี่ นี่ครับ เรายัดให้ดีเลยนะครับ ยัดให้แน่นนะครับ นี่ ยัดให้ดียัดให้แน่นเลยนะครับ รับรองครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ นี่ ลังที่ผมใช้ก็เป็นนี่ครับ นิ่มเอ็กเพรสนะครับ พอดีนะครับ เป็นลังเบอร์ 9นะครับ จะพอดีกับเครื่องขยายเสียงนะครับ นี่ จะพอดีกับ power เลยนะครับ นี่ มันจะพอดีเลยนะครับ เมื่อเรายัดเสร็จแล้วนะครับ นี่ เราก็ขีดตามรอยนี้เลยนะครับ ขีดตามรอยเลย
ประชาสัมพันธ์ถึงคนงานนะคะ
นะครับ ขีดตามรอยสี่มุมเลยนะครับ
เข้ามาตีตราสินค้าในเวลานี้เลยนะคะ
ขีดตามรอยสี่มุมเลย
คนงานนะคะ
พอขีดเสร็จก็นี่ครับ
ที่เข้ามาแล้วนะคะ ให้มาตีตราสินค้าในโกดังเวลานี้
ก็ตัดลงนะครับตัดลงให้ถึงตรงที่เราขีดไว้นะครับ ตัดจากมุมมันเลยนะครับ นี่ ตัดลงเลยนะครับ นี่ ตัดลงเลยครับ ที่เราให้ถึงที่เราขีดไว้ครับ นี่ นี่ครับที่เราขีดไว้ครับ นี่ ตัดลงให้ถึงที่เราขีดไว้เลยนะครับ นี่ ตัดลงเลยครับ นี่ ตัดลงให้ถึงที่เราขีดไว้ครับ นี่ ทั้งสี่มุมเลยนะครับ ทั้งสี่มุมเลย นี่ ทำดูครับ รับรองครับ ปลอดภัยนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ถ้าได้แพ็คเองครับ ถ้าไปให้ขนส่งแพ็คให้แล้วเสียวนะครับ เขาจะไม่ได้แพ็คดีเหมือนเราแพ็คเองนะครับ นี่ครับ เราแพ็คไปเลย นี่ ถ้าท่านไหนแพ็คเองสบายใจได้ครับ ขนส่งที่ใช้ผมใช้นิ่มนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาครับ นี่พอเราตัดเสร็จนะครับสี่มุมเลย พับลงครับ พับลง นี่ พับลงครับนี่ พับด้านข้างมันลงสองข้าง ด้านหน้าด้านหลังเห็นไหมครับนี่ พับลง พับลง ทีนี้ด้านนี้เราก็พับลงเหมือนกันนะครับ นี่ พับลงทีนี้ก็พับลงเหมือนกันครับ มันก็จะลงตามที่รอยเราขีดไว้นั่นแหละครับไม่มีคนถือโทรศัพท์ให้นะครับ นี่ ไหม พับลงนี้นะครับ พับลงทั้งสี่ด้านเลย ฝั่งนี้ก็พับลง นี่ พับลง แล้วก็ติด กระดาษกาว ติดกระดาษกาว แป๊บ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  ก็เป็นอันเสร็จนะครับรับรอง แน่นหนาแข็งแรง ทนทาน ขนส่งปลอดภัยครับ ให้ทุกท่านที่แพ็คสินค้าส่งลองทำตามผมดูได้นะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ